ธรรมะสั้นเรื่องสามหลักธรรมนำตัวขึ้นสวรรค์พ้นจากนรก
สาธุชนทั้งหลาย การที่คนเราจะพ้นจากทุกข์ พ้นจากบาป ไม่ให้จิตตกต่ำไปสู่นรกนั้น พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า มนุษย์เราต้องยึดหลักธรรมะเป็นที่พึ่ง ดุจดังแสงประทีปนำทางชีวิต ธรรมะสามข้อที่จะเป็นเหมือนเรือรอยข้ามห้วงทุกข์พาขึ้นสู่สวรรค์นั้น ได้แก่ หนึ่ง ศีล การสำรวมกายวาจา ผู้ใดรักษาศีล ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มสุราเมรัย ผู้นั้นเหมือนคนวางรากฐานบ้านเรือนมั่นคง กายไม่ก่อกรรม วาจาไม่สร้างเวร ใจย่อมสงบ เมื่อถึงคราวสิ้นลมหายใจ จิตไม่เศร้าหมอง ดวงจิตย่อมเบาสบาย พาไปสู่สุคติภูมิ เปรียบเหมือนชาวนาที่ไม่ย่ำกล้า ไม่เหยียบต้นข้าว ข้าวก็ย่อมเติบโตงดงาม ให้ผลเป็นข้าวเปลือกอุดมฉันใด ศีลที่รักษาไว้ก็จะออกดอกผลเป็นความสุขฉันนั้น ทาน การให้และเสียสละ การให้มิใช่เพียงเอาทัพของตนออกไป แต่เป็นการละความตระหนี่เห็นแก่ผู้อื่นเป็นที่ตั้ง ผู้ให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์นั้น เหมือนสาดน้ำหอมลงในลม กลิ่นย่อมฟุ้งกระจายไปทั้งทิศทั้งทาง คนมีทานย่อมเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดา เมื่อละโลกไป บุญทานที่ทำไว้ก็จะเป็นพลังส่งวิญญาณให้เบาสบาย พาไปยังสวรรค์เบื้องบน ดังเรื่องเศรษฐีคนหนึ่ง แม้มั่งคั่งแต่ใจตระหนี่ไม่เคยแบ่งปัน วันหนึ่งเจ็บป่วยตายลง จิตเศร้าหมอง ถูกแรงตระหนี่ฉุดลากไปสู่นรก ขณะที่ชาวบ้านยากจนอีกผู้หนึ่ง ถึงแม้ไม่มีมาก แต่ชอบแบ่งข้าวคำเดียว น้ำขันเดียวให้เพื่อนฝูง และคนเดินทาง เมื่อตายลง กลับได้เทพบุตรนางฟ้ามาต้อนรับขึ้นสวรรค์ ภาวนา การฝึกใจให้สงบและรู้แจ้ง ใจของมนุษย์นี้ หากไม่ฝึกก็ฟุ้งซ่านไปตามกิเลส ดังลิงที่ไม่มีเชือกผูก กระโดดไปไม่หยุด แต่เมื่อฝึกใจด้วยสมาธิและปัญญา ใจย่อมสงบเหมือนผิวน้ำในสระใส มองลงไปเห็นชัดว่า มีกรวดหินอยู่ใต้พื้นน้ำ ผู้ภาวนาย่อมมีสติรู้เท่าทันกิเลส ไม่หลงตามความโกรธ ความโลภ ความหลง เมื่อจิตหมดเครื่องเศร้าหมองแล้ว ย่อมไม่ตกนรก มีแต่เส้นทางเบิกบานสว่างไสว นำขึ้นสู่แดนทิพย์ สรุป ศีล ทาน ภาวนา สามข้อนี้คือเรือสำเภาที่จะพาเราพ้นห้วงนรกขึ้นฝั่งสวรรค์ ถ้าขาดศีลก็เหมือนเรือรั่ว ถ้าขาดทานก็เหมือนเรือไร้เสบียง ถ้าขาดภาวนาก็เหมือนเรือไร้หางเสือ แต่เมื่อเรามีทั้งศีล ทั้งทาน ทั้งภาวนาแล้ว เรือชีวิตย่อมแล่นสลุยสู่แดนสุคติ ถึงฝั่งพระนิพพานได้ในที่สุด ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย พึงตั้งใจรักษาศีล มีใจเผื่อแผ่ในการให้ทาน และไม่ลืมฝึกภาวนาเถิดหนา นี่แหละ ทางตรง ทางสั้น ทางมั่นคง ที่จะนำพาชีวิตพ้นจากนรกขึ้นสู่สวรรค์
ถ้าอยากให้ง่ายขึ้น จิตใจของเราก็ต้องยึดเอาหลักธรรมสามข้อดังนี้ เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่ให้หลงผิดไปในทางอบายมุข
หนึ่ง สติ การรู้ทันใจตนเอง ใจที่มีสติเปรียบเสมือนคนถือโคมไฟกลางความมืด สติคือความระลึกได้ รู้ทันว่าขณะนี้เรากำลังคิด พูด หรือทำอะไรอยู่ เมื่อมีสติ ใจจะไม่ไหลไปตามความโกรธ ความโลภ หรือความหลงจนเผลอทำผิด การเจริญสติจึงเป็นเหมือนเกราะบางที่คอยป้องกันใจเราไม่ให้ถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เพียงแค่ หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ ใจก็ค่อยๆสงบและมั่นคงขึ้น สอง สัมมาทิฏฐิ เห็นชีวิตตามความจริง ผู้เห็นโลกตามความจริง ย่อมไม่หลงติดกับภาพลวงตา สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้อง รู้ว่าการทำดีให้ผลดี การทำชั่วให้ผลชั่ว เมื่อเรามีความเข้าใจเช่นนี้อย่างแจ่มชัด ใจก็จะเกิดความละอายต่อบาป เกรงกลัวต่อผลกรรม เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร ใจก็ไม่หลงผิดง่ายๆ ความเห็นถูกต้องยังช่วยให้เราไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของความเชื่อผิดๆ หรือคำยุยงใดๆ สาม เมตตา ใจอ่อนโยนต่อสรรพสิ่ง ผู้มีเมตตาย่อมไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข เมื่อใจเต็มไปด้วยเมตตา ก็จะไม่คิดร้าย ไม่พูดร้าย และไม่ทำร้ายใคร เมตตายังทำให้จิตใจนุ่มนวล สบาย เป็นเหมือนน้ำใสเย็นที่ดับไฟแห่งโทสะและความเครียด เมื่อใจเต็มไปด้วยความอ่อนโยน การทำผิดก็ยากจะเกิดขึ้น เพราะใจเลือกที่จะปล่อยวาง แทนการทำร้าย ถ้าเรารักษาสติให้รู้ทัน มีสัมมาทิฏฐิคอยชี้ทาง และประคองใจด้วยเมตตา ก็เหมือนเรามีแสงสว่าง มีเข็มทิศ และมีน้ำใสไว้ประคองจิต ไม่ว่าเจอสิ่งยั่วยวนหรือแรงผลักดันใด ใจก็ไม่หลงไปทำผิดง่ายๆ